สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วจะมารีวิว นี่ค่ะเป็นโต๊ะ kitchen ค่ะเป็นของเบบีน้อยค่ะนี่
เออก็ไม่มีหมีน้อยนะเด็กจิ๋วยังชอบเล่นอยู่เลยนะจากไหนคะ
ใช่ค่ะ จากร้านเคมูนช็อปนี่อีกแล้วค่ะ นี่มันต้องมีถ่านด้วยนะคะ ต้องใช้ถ่านด้วยค่ะ
นะคะ
กาแฟไข่ กาแฟส้ม แครอทกับผักทอดนะคะที่ต่อ ฝาครอบหม้อฝาครอบกับตะหลิว นี่มะเขือเทศอบ นี่ไม้อะไรก็ไม่รู้นะคะ และสุดท้ายสติกเกอร์
เออรีวิวภาษาอังกฤษสิคะ
อ้าว
เห็นไหม
โอเค this is a spoon and a fork and a จาน
<laughs> แคมูลดูเด็กจิ๋วสิคะอ่ะ
อะไรคะ
รีวิวอยู่ค่ะสินค้าแคมุนช็อปค่ะ
<laughs> ดีไหมลูกอยู่ในบ้านเนี้ย
ดีมากค่ะแล้วทำไมไม่เอาโมโม่ขึ้นมาคะ
เอ้าลืมค่ะวิ่งจูดขึ้นมาเลย
เดี๋ยวสิคะรีวิวนี้เสร็จก่อนค่ะ
รีวิวนี้เสร็จก่อนค่ะ
อันนี้เสร็จกันลูก โอ้มีสติกเกอร์ให้ติดด้วย นี่แม่สั่งมาแม่ยังไม่เปิดเล่นเองเลยนะคะ
อืม
ให้ลูกเล่นให้ดู
เดี๋ยวรถให้เคมูเล่นเองนะรถ
รถอ๋อ อ๋อติดตรงนี้ด้วย
เด็กจิ๋วให้เคมูลอันแต่อันที่มันเป็นผู้ชายผู้ชายที่อยู่ไม่ค่อยชอบค่ะ
อ๋อ
อะไรรถน่ะหนูก็ต้องชอบแน่ๆเลย
หนูก็ชอบไม่ใช่เหรอแม่เห็นมันนี่หนูก็เล่นพวกรถพวกรถไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โรโบคาพูอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
อืมครับผม
โอ้หนูไม่ชอบนะคะโรโบคาพูริเนี่ย
เอ้า แม่ค้าพร้อมเปิดร้านยังจ้าลูกค้ามารอแล้ว
ยัง
กาแฟไข่หนูอะค่ะกาแฟส้ม
จ้า ทำไมคะน่ะ เอาส้มยัดไปในแก้วเอาไม่ออกอีก
ไม่มันมาอย่างนี้อยู่แล้วอะ
มันมาอย่างนี้อยู่แล้ว
เอาเหรอขอโทษลูก มาคุณแม่ช่วย
<laughs> อ่ะติดสติ๊กเกอร์ถึงไหนแล้วคะ หน้าที่แคมุนช็อปไปหาถ่านมาใส่นี่ดีกว่าค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเขามีมาให้ค่ะถ่าน
ไม่มีค่ะเดี๋ยวหาให้ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้นะคะเสียบลงมาค่ะ เสียบ
อืม
ลงไป นะคะนี่ <coughs> อันนี้เสียบปึ๊ก ปึ๊ก ลงไปง่ายเลยค่ะ
นี่แคมุนใส่ถ่านให้แล้วนะ เปิดสิ เออเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดาเห็นไหม
นี่ค่ะเราเสียบตรงนี้แบบนี้เลยค่ะ นี่
แล้วช้อนส้อมอยู่ไหนคะช้อนส้อมนะฮะ
อยู่ในถุงนี่ค่ะ โอ้มีไข่ดาวด้วย น่าอร่อยสุดๆ ผิดแล้วค่ะ สลับอันกันค่ะ
เออใช่ใช่เออฉลาดฉลาดเฮ้ยไข่ดาวไหม้แล้วค่ะแต่ไข่ดาวไหม้แล้วกลับก่อนกลับหน้าก่อนค่ะ
กลับหน้ามันก็
เออเออ ร้อนร้อนร้อนระวัง
เก่งไหม นี่ค่ะต่อกรองน้ำเสียบเข้าไป
แม่ค้าเปิดร้านยังจ้ารอนานแล้วนะจ๊ะ
เปิดร้านแล้วจ้า
ขายอะไรบ้างจ๊ะแม่ค้า
ขาย มีข้าวไข่เจียวนะจ๊ะแล้วก็มีผักจ้า
แล้วมันไข่ดาวไหมจ๊ะ
ข้าวไข่เจียวค่ะ
อืมขอข้าวไข่เจียวจานหนึ่งค่ะแม่ค้า
ได้จ้า จะเก็บอีก11 นาที ได้แล้วจ้าข้าวไข่เจียวจะกินที่นี่หรือว่าไปกินข้างนอกจ้า
กินที่นี่จ้า
นะ นี่จ้า
เอออันนี้มันไข่ดาวจ้าไม่มีข้าวด้วยจ้า
เอาไข่ดาวไปจ้า
อ้าว นั่นฟรีนะจ๊ะ
โอเคจ้ะ I have a pen. I have an apple.
<laughs> แล้วก็
I have an apple pen. I have a pen. I have a pineapple. I have a pineapple pen.
นี่ติดสติ๊กเกอร์ไม่เสร็จอีกเหรอคะ
แป๊บนึงค่ะมันมีจานที่เราไม่ได้ติดอีกอันหนึ่งอะหายไปไหนแล้ว
อืม
เนี่ยค่ะอีกสองอัน ในวิชาจะไหนมือเศร้าหลุดมือออกมา จากไม่ยอมฟังปิดประตู มีจะกินอะไรอีกจ๊ะ
ภาษาอังกฤษนะจ๊ะมีอะไรกินบ้างจ๊ะไหมคะ
I have a fruit salad. Fruit salad.
เฮ้ยพี่ฟุตสลัดแล้ว <laughs> นี่มันจับฉ่ายไหมจ๊ะ
I have a japchae.
อืม
You want to eat the japchae? Okay.
โอเคโอเค อ๋อไปอุ่นให้เหรอจ๊ะ
No.
แล้วทำอะไรจ๊ะ
Wait. Okay, finish. Chop, chop.
เจ้าชายไม่ใส่ไข่ต้มเลยจ้ะ
No, it's no kaitom. What is this? Okay.
Thank you. How much?
12 baht.
Huh?
12.
What?
12.
What?
12.
12? โอ้คุย accent แบบว่าป้าฟังไม่ออกเลยนะอ่ะ
12. This is not 12. This is 20.
Oh, you give me a change.
นี่ฉัน
How much for change?
I count. Oh, 8.
<laughs> Okay. Thank you.
Oh, ham. Ham, you wanna?
It's free?
Yes, apple or orange? Apple or orange, I tell you.
Yeah. Apple.
Okay. Is apple for you?
How much?
And I free this free that no free.
What? What is free?
Apple no free. Orange free.
Oh, okay. So I get orange. I don't want apple.
Okay.
Okay.
Why? Why?
But because it's not free.
Okay. Will you give this? This not free. I give you this, this free. But for you give this, I give to you this is free. Is not free.
<laughs>
คือถ้าอันเนี้ยหนูให้อันเนี้ยป๊าไปอะป๊าเลือกอันเนี้ย
อืม
แล้วเนี้ยหนูแถมใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ก็จะฟรี อันนี้ก็จะฟรี
อ๋อ
อันนี้ก็จะไม่ฟรี
อ๋อ
Okay, you understand me now?
โอเค I understand you ค่ะ <laughs> Thank you.
Now you wanna one, you wanna
Orange.
Okay, this is free, this is not free. Orange is 12 D
What?
20.
20?
And this is 1 baht.
Oh, so it's free.
Oh no, this is 1 baht. And this is 30 baht.
Okay, I give you 20.
Together 100.
Okay, 100. Okay, I give you 500.
5.
Huh? How much you have to give me?
400.
Okay, thank you.
Okay, bye bye.
Oh, wait, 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 wait for me.
See you tomorrow. อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์